ใช่บังดู
แพ้มาจากคันนี้นะ แพ้แล้วนี่นะ แพ้แน่นอน มากินเป็ดเฮ้ย กันชนะนั่น กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้อง ยังอยู่บ้านบ่าวเอื้อนะ ยังบ่ทันได้กลับเด้อ วันนี้วันศีลวันพระก็บ่เคยลดละ ละบ่เคยสิงด เป็ดป่าเป็ดกาเขาก็ล่ามาหมด บ่เคยปล่อยเจ้าของอดปลอมโซ่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอื้อเพิ่นเลี้ยงเด้อค่ะ เลี้ยงเป็ดต่อค่ะ มาอันนั้นผ่านำเพิ่นน้อยเดียวนึง พาเราบ่ให้เมืออีกแล้ว สิได้มาซอยเรื่อยๆอยู่ดอก บ่ต้องยากมื้อนี้ วันนี้ฉันไม่ได้เป็นสวยสังหารนะคะ ขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่พัดนะคะ พี่พัด พี่วัด
พี่วัด เออ
เสื้อสวยจากพี่วัดนะคะ ลืมชื่อแล้ว อุ๊ย ได้ของเพิ่นมา เพราะว่าลืมชื่อเพิ่น หมายความว่าแนวใด วันนี้เราจะกินอบเป็ดใส่โออิชิ มื้อนี้บ่ได้แม่นสวยสังหารเด้อ บ่าวจิ๋วเพิ่นเป็น
เฮ้ย
เป็นผู้ชั่วนะ
ใส่กระสอบนะ
เอ้า เมื่อกี้นี่ได้ยินจิ๋วว่าบ่แม่นเฮือนเฮาดอก
ได้ยิน เฮ้ย เองอะอยู่เทิงอยู่พุ้น
ได้ยินนะจิ๋วว่า โอ้ย จ้าดอกปิว บ่แม่นปิวที่เฮือนเฮาดอก เด้แบบว่า ตุ้ยๆก็ว่าสิมาอยู่แต่ว่าตุ้ยๆ
มา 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 มา
อือหือ ก็เลยยังไม่ได้กิน ถือว่าเรากินเลี้ยงตรุษจีนนะคะ คนลาวนิสัยคนลาวเฮานี่ ว่าแต่วันอีหยัง กินเบิด วันปีใหม่ลาว ปีใหม่ไทย ปีใหม่สากล กินทุกเทศกาล เพราะว่าวันเกิดไง วันนี้ก็วันเกิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เกิดอยาก
วันนี้ก็กินเป็ดไปก่อน วันหน้าก็กินงานบ่าวจิ๋ว
เออ
วันหน้าก็กินงานบ่าวจิ๋วเนาะ บ่าวเอื้อ
ฮะ
มื้อหน้า มื้อหน้าไปเฮือนข่อยเด้อ แล้วสิกินหยัง
ของบ่าวจิ๋วนี่ เขาสิกินหยังวะ
ห่วย มันก็ต้องสัตว์ใหญ่นี่แหละ
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เราก่อน ปีใดเดือนใดเราสิกิน อ่ะ ให้เพิ่นถอนขนไป เดี๋ยวนางสีสิเป็นผู้คั่วสิสับให้ดอก บ่าวจิ๋วกาอยู่มาหลายฟ้าหลายปีแล้วยังโสดอยู่นะพี่น้องเอ้ย ยามใดสิหาคู่หาคิงมาอยู่นำแม่
โสดจึงได้เลือกหลาย
บ่ได้เลือก บ่ได้เลือก แต่ว่าติ
โอ้ย เนี่ย มันสิได้มันก็บินมาคือนกแก้ว
น่าเด้
เพื่อว่าบาดสิบ่ได้บินเกยดังกา
บ่แม่นกันคุย
ส่วนว่านางคันลาสีกันดานะเป็นเสือ เป็นกระเทยมาแห่หมื่นมือ มื้อหนึ่งก็ได้ผัว จักได้ผัวคือได้หยังบุ อีงัว เพราะว่า อ้าว อยู่ซื่อก็มาด่าฉันว่าอีงัว ตะวันค่อยค่ำแล้ว งัวกำลังเดินเข้าหลักเข้าแลงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้หยุดกินนะ งัวมันยังว่าฮู้จักความค่ำแล้วมันเมือคอกหลักเมือคอก เฮานี่ค่ำก็ยังหาแนวกินอยู่
ยังบ่เลิกบ่
เออ บ่เลิกบ่ลา งัวควายมันเข้าหลักเข้าแลงเลย แต่ละวันค่ำจังเห็นเฮือน ให้เพิ่นถอนขนไป นางสิเป็นผู้สับๆ เซาะๆ ให้ อ๋อ ใบมะแขบเหรอ
แล้วก็จะใส่โออิชิ
แต่กี้ก็ว่าสิเมือแล้ว ว่าสิเมือแล้ว ก็เกรงใจเพิ่น เพิ่นพายุต่ออีกสักก่อน ซอยเวียกน่ะก็น้อยเดียวนึงดอก เฮ็ดได้สั่น
อยู่เพิ่นมันก็ต้องกิน
<laughs> เสียน้ำใจเพิ่นอยู่เลยเนาะ หมู่ก็เอาเป็ดมาล่อป่านนี้เลยนะพี่น้องเอ้ย คันบ่อยู่กินก็จักสิว่าจังใด
แต่ว่า
บ่ คันอยู่เฮาอยู่สองคนก็บ่เคยกินเลย
อ่าฮะ
บ่
อีหลีใด บ่ได้กินจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดกินแบบสองคนน่ะว่าสิกินเป็ด
ความโชคดีมันอยู่ที่ข่อยพี่
คันหมู่มาแล้วมันก็คิดอยาก
ความโชคดีมันอยู่ที่ฉัน ที่สีดวงดีค่ะ
นางบุญพา
มันต้องโอนมาให้ฉันหรอบ่
คันอยู่สองคนมัน
มีเสียข้อขาดมันอันนั้น
จักโล 2 โล
2 โล อันนี้ก็เป็ดเจเนาเพิ่นนะพี่น้อง
แม่น แต่ว่าเพิ่น
เป็ดลายบ่
เพิ่นว่าเมา
กินอันนั้นน้ำอ้อยอันจอกเดียวนะเมา
เออ เมา
ง่างทางใจ
ไปโลกกูบ่ไหวเด้อ บึ้งปังบึ้งปังอยู่
เดี๋ยววันนี้ก็สิให้บ่าวเอื้อโชว์ฝีมืออบเก่านะคะ นางซีเป็นคนครัวให้
เพิ่นว่าแซ่บ
บ่าวจิ้ว บ่าวจิ้วเป็นคนลงมือเปิดฉากก่อน
มื้อนั้นเฮ็ดอยู่นะครับเด้ กินอยู่บ่อาจนะ
บ่าวจิ้วเป็นคนลงมือเปิดฉากก่อน
บ่ได้อันนั้นเปื่อยปานใดนะ มันกำลัง
อบฟาวได้มื้อ
อบฟาว
เอาไปดำคือลือ เป็ดอบเฟืองเด้ บ่แซ่บบ่ มันสวดๆ ฉันก็สิดำคือลือว่าจังนะ
เสียดาย
ให้
เมื่อนั้นน่ะฝีมือบ่าวจิ้วแต่ว่า
ฝีมือเจ้าเอ้ย
เออ
ใช่เฮ้ย ใช่ ใช่ว่ะ
อันนั้นมันคืองานทดลองเนาะ มันก็ทดลองเด้
ก็ฮู้เลยเด้ว่าห้ามใส่เฟืองหลาย
ทดลอง
ข้อยใส่ตะวิแต่ข้อยก็พอดีแล้ว
ทดลองคือข่อยนั่น ทดลองเฮ็ดเลือดแปลงนั่น จนเป็ดเบิดคอก
อาจว่าอุ้ย
บ่กล้าม
นะ
ใส่เต้าก็เห็นว่าไฟมันแห้งเพื่อมันจะชุกกว่าซั่น
บ่เป็นหยังดอกข้างล่าง
เรามาเล่าหนัง อยากจะว่าแล้วนะ
มันโฮมจังหน่อยใส่ปลาเขาจะกินมันจะแซ่บ
พอปั่นวิดีโอคนหิวข่าวว่า ก็ไปซื้อตำซื้อหยังมาแล้ว แกเรียบร้อยเฮาก็ดังไฟปิ้ง
หิวข้าวจนสั่นแต่งเรียบร้อยยกพาข้าวมาข้าวบ่มีในติ๊บ
ปิ้งชิ้น ปิ้งชิ้นหลอดกระถาบักเฮิงเฮิง มันพอแต่ว่ามาตั้งพระเขาเปิดข่าวมาเหลือซ้ำกับบ่ซ้ำกับปาน
เอาเบิร์ด
เดี๋ยวมาหนึ่งข่าวอีกล้อบักเฮิงเฮิง เซ็งว่ะ เลยไม่หิว
เบิ้งสิผ้าหมักแดงให้กิน
เคยกินว่าโอ้ยอุกอ่างน้ำมองอัน นี่เด้อพี่น้องกล้องไก่ อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อบ่ได้เฮ็ดเทื่อนก็เฮ็ดครัวแบบนี้อันนี้นะ มองอันนี้นะ
เห็ดลูกลงเนาะ ก็สิอันนั้น เบิ้งสิผ้าก่อน สิบ่โอ้ ผ้าอยู่ก่อนไหม
บ่เคยกินจักในมันเป็นจั่งใด
ผ้านี่แหละ นี่แหละสิลองผ้าให้กินนี่แหละ
บ่ตายดอกคะแนนมันกินได้นะมันบ่ตายจักอย่าง
ผ้าหมักแดงให้เจ้ากิน พวกก็มีแต่ขี้ฝุ่นหรอกคันละว่าลมนะ
ขนาด
ขนาดว่าอยู่ท้องได้นะ
มันคือไม่ได้อยู่ใน
แต่ก็ถือว่ายังดีได้ฝุ่นมันมาบ่ฮอดใด
อะไรสัน
คือเก่าเลยเรียกผม เห็นนะมัน
เขากินเมื่อบ่ไป
โบตี
โอ้ยเล็ดอยู่
ลงนะ ก็สิพาอันนี้
โอ้ย
มันมีในอยู่บ่ เฮ้ยมีอยู่น้อยหนึ่งโอ้
ใน
เอา
มันคล้ายหมักส้มเสียวบ่
นี่
คือหมักส้มเสียววะ
แต่ยังสิคือได้บักสมเสียวบ่
มันคือกันกับในหมักส้มเสียวอะนะ
มันแห้งเกินน้ำมันค่ะ
มาแต่มือเฮาไปแย่พุ
มันแห้งเกินน้ำมันค่ะ
เรางดไปป่าเราก็หากินตาม บ้าน
ถ้าเขาปิ้นมาแล้วเขากินรสอะมันแซ่บอะ มันแห้งขึ้นแล้วเหรอนี่
มันก็แบบ มันก็
เออเมื่อหนาจะออกไปกินอยู่ในกันทางชาวบ้านเจ๊ตุนี่ นางสี่ให้เบิ่งอยู่เมื่อวานก่อน นี่เด้
ก็คือจำเอาจำ
อ้าว
ก็คือ
เคยกินบ่พี่น้อง
ไม่งั้นไผเคยกิน
หมักแดง
ใส่แต่ใส่กล้องหลังเหรอ
ใส่กล้องหลัง
มีแต่กินค่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่กินกับกิน
ไผกินไผเคยกิน
ก็แซ่บนะค่ะมันสดเนาะ
เออ เป็นน้ำหนักอะไรนะ
มันเหี่ยว
อยากคือสตออยู่
ไปกินได้ละมื้อน่ะเนาะ ถ้าเข้าบ้านนั่งดีดูคุณพวน
บ้านเฮาผัดบ่มีสตอเนาะ
คือไทยก็ยังมีอยู่แต่ปากใต้
โอ้ย แม่เสี่ยวเพิ่งได้สิมาเนาะ คือสิบ่มา จากอากาศหนาวๆ เพิ่นเป็น แม่เสี่ยวเพิ่นก็บ่สบาย
เกลือหมูแล้วก่อนนางว่า
นางก็สิทานอยากมาแต่ว่าโทรให้นางมากินนะคะ มีอะไรก็คิดถึงนางนะคะ เรื่องกินนะ นางกินแซ่บ กินหยังนางก็แบบบ่ได้เสียหาย
ใส่ 20 เม็ด
นางกินฮอดอิหยังก็ไม้พื้ไม้พายบ่อิหยังก็
ไม้พายกุ้งเนี่ยเนาะ ไม้พายมัน
รอดูตอนอบเนาะ
อีก 2 เมตร
สวัสดีจ้า
เป็นจังไดอาการไข้
เออ
มาละเด้อ
ยังย่อยอยู่คือขี้ซี่นี่ ไข้หายแล้วยังแต่ขี้มูกย้อย
คันย้อยก็ย้อยคือขี้ซี่
เออ
ให้ท่านหมอจิ๋วตรวจเบิ่งดู
ฉีดยาจักเข็มล่ะ
ไปถามยาน้ำหมอจิ๋ว
มื้อแลงบ่ฉีดอีกบ่
แต่ว่ามันก็บ่หายคือของหมอจิ๋วแล้ว หมอจิ๋วแล้วสเต็ปปูลูกขาค่อยคูเนาะ มื้อแลงจังสั่งให้ข่อยได้เด้อเข็มหนึ่ง
หมอใหม่ได้น่ะ หมอใหม่ได้น่ะ
อันแรกเฮาสิลองบ่เข็มปูหรือเข็มแลมันสิเข้าบ่เนาะ
เข็มแม่เสี่ยว เข็มหมอมันก็บ่ส่ำเข็มผัวดอก เข็มผัวมันสิหายไวอยู่
บ่เป็น
จักแลบางทีก็ฮุบเสื้อผ้ามานอนนำผัวรวมบ่จักแลเมื่อบ่ได้ โอ้
เว้าอีหลี ถือมานำบ่
กระทือแต่ว่าหาว่าเมื่อบ่ได้วันกินยาก็นอนนำผัวรวม เดี๋ยวก็รวมนำเบาหน้าเนาะ
กดคุยได้ซะ
ใส่ให้มันอันนั้น
เออ มัน
บ่แม่นหม้อได้ดอนนะบ่
บ่
สับแล้วละเด้อ กำลังสิอบ
เราเป็นที่สับอย่างเดียวนะคะ
ใส่ใบมะเขือไปเด้อ มันสิบ่ตีกันบ่จิ้ว
พ่อขา
ย่นคอ
พ่อขาลามากก็จะกิน
ให้แม่เสี่ยว
น้องสาวเว้ย
บ่ได้เลี้ยวหาซ้ำ
เนื้อสะแงคอมองบ่
จักกลางค่ำกลางเว็นหมด เอามาใส่น้องสาวอยู่เฮือนน่ะ
บอกว่าเอานางมานำ
บ่ มีแต่กินน้อยเนี่ย มันแกงมาใหม่ มันบ่เบิด มีแต่มันกินส้มนะฮะ
สิอบใส่หมด
ปิ้งบ่
เออ
ใส่โออิชินิดหน่อย กินแก้หวัดค่ะ
นั่นค่ะ คือบ่เห็นต้นอี เอ้ย ต้นอีซี คือบ่เห็นต้นโออิชิ
โอ้ย อัดแท่ง
เอาทั้งแท่งเลย มดแดง
โออิชิ โออิชิ พอดับคาว
เต็มหม้อ เป็ดตัวหนึ่ง
หม้อบักง่ายมันก็ได้
อบนี่เฮาต้องขั่วก่อน อิหยังก็คือกันนั่นแหละเนาะ ขนาดเฮาสิแกงเฮายังขั่วก่อน
มันจังหอม
ใส่กระเทียมนำอยู่บ่
ใส่
ขั่วให้มันหอมๆก่อน ขั่วให้มันสุก
เอาตัวใส่มันนะเฮ้ยนั่นนะ
กินหัวเลย
คือสิใส่ไวแท้ โอ้ย หอมแฮงอีหลี
แม่นบ่
ยังตำใส่เลยนะ
จะอบเป็ดกินนะครับ แม่นบ่
เออ สิลุกได้อยู่
จัก <laughs> เคยกินอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อ แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่หลายหั้นนะ เขาใส่น้อยเดียว
เจ้า
อย่าใส่หลายเด้อ
กำนึง เมานะ เราเคยกิน
สิบ่ส่งบ่เซ่ ห่วย ใส่หลายมันก็อีนั่นอยู่ใด คันสิเว้ากันเนาะ ใส่หลายใส่น้อยมันก็เมาคือกันนั่นแหละ
บ่ได้ กันกอดกับสิกอดผัวร่วมได้
มานี่ก็มีแผนได้นี่ มานี่ฮะ
ลงทุนมานี่ก็ใส่มากอดผัวร่วมได้
ไก่เอามาแต่บ้าน เอามันนอนอยู่ไส หนาวหนาวเด้อมื้อนี้ อากาศดีๆ บ่แดด อากาศหนาวกลับมาอีกอะ ยามมื้อแลง ค่ำมาแฮ่งลมวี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  สิอาบน้ำได้อีกบ่เด้มื้อแลงนี่
อาบได้
เฮาย้านเฮาบ่ได้อาบน้ำอีกมื้อแลง เอ้า ก็หนาว
ทำไมจะไม่อาบ
ก็มันหนาว
หนาวเกินหันแต่ที่แห้งหนาวกว่านี้
เจ้ามันสิขึ้นอยู่บ่
หยัง
มันสิไปเยิงกระป๋อมบ่จิ๋วนะ
โอ้ มันลม
กระป๋อมมันสิออกอยู่เหรอ
เจ้ากระเป๋าแดง เดี๋ยวจังรอกิน
โดย
อบเป็ดนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวไปกินให้เขา บรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก็กินแล้วกัน สำหรับพาเมื่อสิได้มาส่งไปสู่อยู่จังหวัดจีนนะคะ
ตอนนี้มาส่งจักสินอนนำผัวร่วม
จ้ะ เดี๋ยวติดตามทางคลิปบ่าวเอื้อต่อก่อนรับประทานแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ย สวัสดีครับ
นอนกับผัวร่วมกับหมาสี่คน
หมามันนอนห้องน้ำ